สวัสดีค่ะชาวราศีมีนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะวันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและคลิปราศีนะคะประจำเดือนธันวาคมแบบนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปราศีของเราในวันนี้พิเศษมากๆนะคะเพราะเรามีผู้สนับสนุนใจดีค่ะเป็นแป้งนะคะ บี เค Acne Loose Powder ทรี ดี Diamond และแป้ง บี เค Acne Shimmer Matte ทรี ดี Diamond เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเราในวันนี้นะคะตัวแป้งของเขาปกปิดบางเบาไม่อุดตันคุมมันได้นานกว่าสามเท่าเนื้อแป้งเนี่ยเปล่งประกายมีออร่าเพราะเขาใส่เพชรลงไปด้วยค่ะทุกคนเนื้อแป้งของเขาทำมาจากรวงข้าวสีทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อแป้งจะเนียนนุ่มปกปิดและบางเบาคุมมันได้นานถึงสิบสองชั่วโมงเลยเข้ามากับแพ็กเกจ Lucky Red ค่ะเป็นสีนำโชคในเรื่องของความรักความมั่งคั่งนะคะเรียกได้ว่านอกจากจะสวยแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเฮงอีกด้วยนะคะในเรื่องของการเงินอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับ คลิปของเราคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชาวราศีมีนค่ะความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันที่ชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ The World นะคะ ราศีมีนคุณเหมือนไม่ว่าใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณก็มองความสัมพันธ์แบบเป็นเหตุเป็นผลไปซะหมดเลยนะคะไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ดูเหมือนจะยังเติมคุณได้ไม่เต็มชาวราศีมีนคุณไม่ให้อิสระกับตัวเองเลยในเรื่องของความรักคุณอยากจะเจอคนรักที่หนึ่งนะคะมีความมั่นคงทางการงานการเงินสองเป็นคนรักที่ลงทุนลงแรงนะคะในการพยายามมีคุณในชีวิตจริงๆทีนี้ขอดูหน่อยว่าในเดือนธันวาคมแบบนี้ความรักคนโสดราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างคะ ราศีมีนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะแต่ทีนี้ <laughs> ราศีมีนค่ะขอดูหน่อยซิ The Emperor Reverse คืออะไรคะ อ่าโอเค นกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเรื่องของความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งเลยแหละในเรื่องของการเงินแต่สิ่งที่นกอยากให้คุณไปเช็คเลยนะเขามีคู่หรือยังอันนี้สำคัญมากไพ่ The Emperor เนี่ยเวลามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยนกไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะเพราะเรายังไม่ได้ถามว่าเขาโสดหรือว่าเขาไม่โสดแต่ทีนี้ประเด็นคือพอเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันตีได้สองเคสคือถ้าเขาไม่แบบ มีคู่มาอยู่แล้วคือมาพร้อมความมั่นคงอยู่แล้วในชีวิตเนี่ยนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะมาคบกับคุณเลยอ่ะขอดูหน่อยนะคะว่าใครกันนะที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนขอดูหน่อยซิเอาขยายให้มันชัดๆหน่อย คนคนนี้นะคะหนึ่งเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีในระดับหนึ่งเลย เขาเวลารักใครเขาน่าจะค่อนข้างรักแบบลึกซึ้งพอสมควรนะคะเอ่อคนคนนี้เขาน่าจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ค่อนข้างตรงกับคุณพอสมควรเลยแหละ เป็นคนมีความลับเยอะพอสมควรนะ โอเค อืมเขาเป็นคนรักอิสระในชีวิตตัวเองสูงมากค่ะเพราะว่าถ้าเขามีความลับมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก มันอาจจะเป็นเรื่องของความที่เขาโลกส่วนตัวสูง แต่ไพ่มันขึ้นไพ่พระนั่นหมายถึงว่านุว่าเขาน่าจะเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจดีอ่ะ ทีนี้คุณจะชอบเขาไหมชาวราศีมีน เฮ้ยนุว่าคุณชอบนะ คุณจะชอบเลยแหละ คุณค่อนข้างที่จะประทับใจในคนคนนี้ในระดับหนึ่ง คุณชอบเขาเพราะอะไรคะ เออคนคนนี้เขาไม่ได้เข้าหาคุณแบบในลักษณะจีบขนาดนั้นน่ะ คนคนนี้เขาน่าจะเข้าหาคุณในลักษณะของที่ปรึกษา ในลักษณะของคนที่ เหมือน เหมือนคนที่พร้อมที่จะเข้าใจคุณน่ะ คนที่พร้อมที่จะเป็นบ้านที่อบอุ่นให้คุณ หรือเวลาที่คุณอยู่กับเขา คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มันแบบ ค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ ทีนี้เราขอดูหน่อยว่าไพ่ special ของเราอะ เอาเอาเอาคำดีกว่านะคะ เอาคำก่อน เอาคำของชาวราศีมีนออกมาบอกว่ายังไงบ้าง อืม เอาจริงคุณก็ยังประเมินข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้อยู่ ชาวราศีมีนนึกว่าคุณชอบเขานะ แต่คุณมีแนวโน้มที่อาจจะพยายามดึงตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลาเลยชอบ รู้สึกดี แต่ทีนี้เวลาที่คุณจะ รู้สึกกับคนคนนี้มากขึ้น คุณจะถอยตัวเองออกมานะคะ ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณค่อนข้างควบคุมความรู้สึกตัวเองพอสมควร แต่คุณยังไม่ได้ตัดเขาหรอกนะคะ คุณน่าจะไม่เลือกที่จะตัดเขาออกจากชีวิตอะแต่เลือกที่จะบังคับใจตัวเองมากกว่า ขอดูไพ่ special หน่อยนะคะ ออกมาบอกชาวราศีมีนว่าอย่างไรกันบ้าง คุณยังไม่ศรัทธาในเรื่องของความรักชาวราศีมีน ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือคุณน่าจะรู้สึกแบบชาวราศีมีนหลายๆคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก มันเลยทำให้คุณเผื่อใจไว้ในระดับหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าคุณจะชอบคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะอบอุ่นให้ความรู้สึกเหมือนความเป็นบ้านให้กับคุณก็เถอะนะ แต่คุณอยากได้คนที่จริงจังจริงๆ เขาจะแค่เป็นบ้านให้กับคุณไม่ได้ เขาต้องเป็นทุกอย่าง เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นบ้าน เป็นเพื่อน เป็นเป็นทุกอย่างให้กับคุณได้อะคุณถึงจะเลือกที่จะรักเขาจริงๆ เพราะมันเหมือนในตอนเนี้ยชาวราศีมีนคุณ คุณค่อนข้างที่จะเลือกคนที่คุณจะรัก หรือเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ มังกรนะคะ พฤษภนะคะ ไม่ก็พฤษภกันมังกร โอ้ ทีนี้ขอดูหน่อยนะธาตุดินนะคะ Romance Angel ออกมาบอกว่า คุณต้อง คุณต้องใช้ใจนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนแบบคุณจะกักกักความรู้สึกตัวเองไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่ให้เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณคงกลัวด้วยแหละ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของความรักค่ะไพ่ออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะสถานการณ์มันดีมากเลยนะถ้าคุณไม่ดึงตัวเองถอยออกมามากจนเกินไปคุณจะรู้ว่าคนคนนี้ new love ขึ้นนะคะเขาจะเป็นความรักครั้งใหม่ในชีวิตคุณมันมี spirit connection นะว่าคุณเห็นเขาแวบแรกคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันดึงดูดคุณเข้าหาคนคนนี้แบบแปลกๆแบบที่บอกไม่ถูกไพ่ออกมาบอกว่าถ้าคุณเช็คแล้วเขาโสดนะคะ ยอมรับหรือลองเปิดใจ สักนิดนึงแง้มประตูสักนิดนึงให้เขาลองเข้ามารู้จักตัวตนของคุณให้เขาลองเรียนรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงคุณเป็นคนแบบไหนชาวราศีมีนเป็นคนน่ารักนกบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะราศีที่อ่อนโยนมากๆนะคะก็คือราศีมีนเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยอยากให้คุณใช้ความเป็น เป็นคนราศีมีนของคุณน่ะในการเปิดให้เขาเข้ามารู้จักคุณมากขึ้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง อืม เออจริงๆถามว่ามัน toxic ไหมนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ไม่ได้ toxic นะแต่มันเหมือนกับ โอเคความสัมพันธ์ของคุณมันยังอยู่ในขั้นของความที่ มากกว่าเพื่อนแต่ ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้นมันเหมือนกับ มันเหมือนยังมีกึ่งกึ่งความ friend zone นิดๆในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีแหละซึ่งกันและกันนะคะบางคนมีเรื่องของเงินและผลประโยชน์บางคนอยากจะทำธุรกิจร่วมกันบางคนอยากจะทำอะไรร่วมกันที่มันแบบ ทำเงินได้นะคะหรือบางคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันความสัมพันธ์คุณ happy ในระดับหนึ่งเลย แต่มันดู คือมันไม่ได้ toxic อะคือมันไม่ได้แย่แต่มันแค่ไม่ชัดเจนเท่านั้นเองมันเป็นความสัมพันธ์ที่มึนๆอื่นๆว่าแบบเฮ้ยตกลงเธอคิดอะไรหรือเปล่าหรือหรือจริงๆเราคือเพื่อนกันหรืออะไรมากกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ขอดูหน่อยคุณรู้สึกไงกับคนที่ คุณคุย อ่ะเดี๋ยวก่อนเราต้องมาดูในเดือนนี้ก่อนนะคะโอ้นกอ้องจริงๆนะขอโทษจริงๆค่ะชาวราศีมีนพอดีแบบไล่ทำคลิปแบบยาวเลย ในเดือนนี้จะเป็นไงบ้างคะในเดือนธันวาคม อ่าในเดือนนี้จริงๆก็ไม่ได้เครียดนะชาวราศีมีน เออแต่ทีนี้ประเด็นคือ อืมขอดูสิบดาบซิสิบดาบคืออะไรนะคะ ชาวราศีมีนนกขอคุณอย่างเดียวเลย คือคุณอย่าระเบิดตัวเองในความสัมพันธ์นี้ ราศีมีนมันเหมือนคุณจะสร้างกำแพงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณแบบเริ่มรู้สึกกับคนคนนี้มากๆแล้วอะในเดือนนี้คุณอาจจะสร้างกำแพงบางอย่าง เพื่อที่จะผลักเขาออกไป หรือเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้ไปก่อน หรืออาจจะอยู่ใน friend zone ไปก่อน หรืออยู่ในความไม่ชัดเจนไปก่อน อะไรประมาณนี้คุณจะ คุณจะระเบิดตัวเองเด้อ นะคะอันนี้มันอาจเป็น vice versa มันสลับกันได้นะ ขอดูหน่อยคุณรู้สึกยังไงกับเขา เอาคุณก่อนนะคะ ราศีมีน มาสลับกันได้นะ ขอดูหน่อยสิ ชาวราศีมีนบางคนเนี่ยมีเรื่องผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะ คุณคุยได้ พูดได้ สื่อสารได้กับคนคนนี้ แต่คุณยังรู้สึกว่ามัน คุณใช้สมองมากกว่าหัวใจในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีเลย แต่คุณพยายามไปแบบที่ยังไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรมาก คุณไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชิวๆเลยอะ มีเกณฑ์ได้เจอก็ได้เจอ อยากเจอก็เจอ หรือว่าบรรยากาศทำให้ได้เจอก็เจอ เขาทักมาคุยก็คุยอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไปแบบ The Fool แบบเด็กถือไม้ที่แบบคุณไม่ได้วางแผนอะไรในความสัมพันธ์นี้เอาไว้เลย ขอนกดูหน่อยนะคะ แล้วเขาล่ะคะรู้สึกไงกับคุณ อันนี้มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะ อืม คนคนนี้เขาใช้ทุกอย่างจริงๆอะในการมีคุณในชีวิต เขา tricky นะ บางทีเขาพูดเรื่องจริง <laughs> แต่เขาพูดไม่หมด อย่างเช่นอะเขาอยากจะมาเจอคุณ หรือเขาอาจจะบอกคุณเพื่อนกันนะ แต่มันก็ไม่ได้เพื่อนไงนะคะ คือการกระทำมันค่อนข้างที่จะมากกว่านั้น แต่ทีนี้ประเด็นคือตัวเขาอะ อืม ขอนกดูหน่อยสิ เขามองว่าคุณเป็นความสุขหนึ่งในชีวิตของเขาเลยค่ะแต่ความสัมพันธ์นี้มันขึ้นขึ้นลงลง เพราะหลายๆครั้งเขาพยายามดึงตัวเองออกมาจากคุณนะ พยายาม move on จากคุณนะ เพราะว่าคุณนิ่งเกินไปนะคะ แต่เขาก็ทำไม่ได้อะคือเขาไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาจากคุณได้อะมันก็ต้องกลับไปวนส่องกลับไปทักหรือกลับไปอยากรู้เรื่องของคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณในเดือนนี้คะ ในเดือนธันวาคม เออคุณอาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกนิดนึง แต่นกว่าเขาไม่เลือกที่จะปล่อยคุณไปหรอกนะคะ คุณอาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึก ทำให้เขาน้อยใจ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาเลยอะนะคะ ทีนี้ไพ่สองดาบเขาจะตัดสินใจ เอ๊ะ จะอยู่จะไป จะอยู่จะไป นกบอกให้เลยว่ายังไงก็อยู่นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นสองถ้วย เขาไม่ได้ไม่มีช้อยเข้ามาในชีวิตนะ เขามีทางเลือกนะคะ แต่เขาไม่เลือกทางเลือกไหนเลย นอกจากเลือกคุณ ทีนี้นกขอดูหน่อยนะคะ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาคะชาวราศีมีน อ่าคุณนกว่าคุณน่าจะค่อนข้างชัดเจนพอสมควรว่าคุณ happy กับชีวิตตัวเองที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณยังไม่ให้อิสระกับความรู้สึกตัวเองแปดดาบขึ้นนะคะนกว่าชาวราศีมีนบางคนคุณยังขังตัวเองอยู่กับอดีตหรือบางคนเนี่ยถึงขั้นสาปตัวเองด้วยซ้ำว่าเราไม่ประสบความสำเร็จหรอกในเรื่องของความรักนะคะแต่ทีนี้ชาวราศีมีนคุณมีเกณฑ์ที่ เออ Seven of Swords ว่าคุณอาจจะมีช่วงที่เงียบไปหรือช่วงที่ตอบเขาน้อยลงหรืออาจจะแบบทำอะไรบางอย่างให้เขาแบบ ไปไปให้ความหวังเขาแต่กลายเป็นว่าดันทำให้เขาผิดหวังอะแล้วมันเหมือนแบบ เออมันจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ขอดูเอาคำหน่อย อืมไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันเรื่องนี้มันยังไม่จบค่ะชาวราศีมีนคุณยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อให้คุณจะทำให้เขาแบบเสียใจมากๆต่อให้คุณจะทำให้เขาเฮิร์ตมากๆนะคะต่อให้คุณจะไม่ให้ความมั่นคงกับเขาเลยแต่นกว่าตัวเขาจะมีวิธีในการประคองคุณอยู่ในชีวิตห้าเหรียญอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะเปิดวาร์ปหายไปจากชีวิตคุณหน่อยๆนะคะแต่สุดท้ายมันก็วนกลับมาสม่ำเสมออยู่ดีนกว่าให้เต็มที่วันเดียวไม่ก็สองวันนี่แหละอาจจะหายไปหายไปหน่อยนิดนึงนะคะแล้วก็กลับมาละ อาจจะหายไปจากการส่องคุณสักแป๊บนึงอ่ะแล้วก็กลับมาส่องไหม <laughs> ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ special นะออกมาบอกชาวราศีมีนว่ายังไงกันบ้างนะคะ คือคุณยังไม่พร้อมอ่ะคือคุณยังอยาก happy กับชีวิตคือจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้ของชาวราศีมีนมันไม่ได้แย่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกยังไม่พร้อมที่จะรักใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีความมั่นคง sweetheart ขึ้นนะคะถึงแม้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เชื่อใจได้ถึงแม้ว่าคนคนนี้ปฏิบัติกับคุณแบบดีมากๆแต่ทีนี้ journey ขึ้นคุณอยากจะเรียนรู้เขาไปก่อนหรือคุณอยากจะเรียนรู้โลกนี้ไปก่อนนะคะ gift ขึ้นน่ะคือนกว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นของขวัญคนนึงหรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นของขวัญสำคัญที่เข้ามาในชีวิตแต่ hope ขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขาก็ตามนะนกว่าเขาจะยังไม่ปล่อยคุณไปทำไมเขาถึงชอบคุณขนาดนี้นกขอแบบ เอ๊ะเราอยากรู้นะขอเพิ่มหน่อยนะคะราศีอื่นเริ่มอิจฉาแล้วตอนนี้นะทำไมเขาถึงชอบคุณขนาดนี้ครับสามดาบขึ้น ความรักอิสระในชีวิตตัวเองอ่ะคุณ คุณมาถูกทางแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าคุณเล่นตัวเขาชอบคุณเพราะแบบนี้แหละนะคะหนึ่งคุณรักอิสระในชีวิตตัวเองสองคุณทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นเรื่องเพ้อฝันสำหรับเขา มันเลยทำให้ตัวเขาอะ ยิ่งพยายามในการอยากมีคุณในชีวิต ขอดูหน่อยนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะไม่ก็เขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะพฤษภนะคะพิจิกนะคะไม่ก็มีนขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยสิ Romance Angel ออกมาบอกว่า Romantic Feeling นะคะ Getting to know each other และ Give your relationship a chance คุณต้องให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะแต่น้องรู้สึกว่าต่อให้คุณเล่นตัวหรือต่อให้คุณจะยังไงก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณทำได้หมดเลยมีน คือต่อให้คุณเล่นกับความรู้สึกคนคนนี้นกว่าเขาก็ยอมเพราะไพ่มันขึ้นมันเหมือนกับตัวเขาค่อนข้างที่จะ หลงไหลในตัวคุณพอสมควรนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าใครที่มาส่องเนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยชาวราศีมีนทำแบบนี้จริงๆนะคะหรือราศีมีนที่ฟังอยู่เอากลายเป็นว่าเราตรงข้ามกันค่ะพี่นก หนึ่งอยากให้คุณขอความช่วยเหลือค่ะ อย่างเช่นขอความช่วยเหลือจากเพื่อนขอคำแนะนำจากเพื่อนถ้าคุณรู้จักเพื่อนเขาขอให้ได้เจอกันขอให้ได้มีโมเมนต์ดีๆร่วมกันไพ่ยังบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้จริงๆชาวราศีมีนก็ไม่ได้เป็นคนใจแข็งขนาดนั้นหรอกนะคะแต่ว่าตัวเขาเองอาจจะต้องใช้เวลาในการกัดเซาะกำแพงในใจเขาหน่อยไพ่ออกมาบอกว่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นเสมอทุกอย่างมันมีการทำอะไรใหม่ๆเสมอเพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆร่วมกัน ไปลุยกันต่อ ทีนี้นะคะเราไปลุยกันต่อกับคนมีคู่ชาวราศีมีน คนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง คุณรักกันนะแต่ต่างคนต่างมีกำแพงต่างคนต่างมีแบบบางคนมีเรื่องของการบล็อกการปิดกั้นทางความรู้สึกกันด้วยอ่ะ คือรักกันนะโอ้ยบางคนเพิ่งเลิกกันแล้วกลับมาคบกันใหม่ก็มีนะคะหรือบางคนเพิ่งทะเลาะกันหนักๆแล้วกลับมาคบกันใหม่ก็มีทีนี้ประเด็นคือมันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะแต่ว่ามันเหมือนมีใครคนหนึ่งที่ดื้อมากๆเลยอ่ะหรือยังมีกำแพงบางอย่างที่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามทลายแต่ก็ยังไม่ได้เป็นไปแบบ ยังไม่สามารถทลายได้สำเร็จอะในเดือนธันวาคมเป็นยังไงบ้างคะ ให้ขึ้น The Hermit นะคะในเดือนนี้ชาวราศีมีนคุณจะติดมากเลยนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวนะมันเหมือนคุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวอยากใช้เวลากับตัวเองอยากอยู่คนเดียวทำอะไรคะเนี่ยอยากอยู่คนเดียวในเรื่องของการพักผ่อนไม่รู้ว่าที่ผ่านมาชาวราศีมีนไปเหนื่อยกับอะไรมาในชีวิตเนี่ยนะคะตัวคุณในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อน อยากจะอยู่นิ่งๆไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากเจอใครอยากอยู่กับตัวเองนะคะตัวคุณอาจจะอยากไปเที่ยวคนเดียวหรืออยากใช้เวลากับตัวเองอยากใช้เวลากับ กับตัวเองแค่ตัวเองอะไม่ใช่ตัวเองกับคู่ด้วยนะคือแค่ตัวคุณกับตัวคุณเท่านั้น ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าชาวราศีมีนนะคะคุณรู้สึกไงกับคู่มันอาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าก็ได้นะมันสลับกันได้นะคะมีนรู้สึกไงกับคู่ค่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางมากเลย แต่มันเหมือนกับคนคนนี้เป็นโลกทั้งใบของคุณเนี่ยหรือกลายเป็นโลกทั้งใบของกันและกันไปแล้วอ่ะ คุณ น่าจะทำให้เขาผิดหวังบางอย่างหรือมันมีเรื่องของความคาดหวังบางอย่างที่มีการทำให้ผิดหวังเสียใจซึ่งกันและกันแต่มันมีเรื่องของการเปิดใจกันในระดับหนึ่งแล้วล่ะ นะแล้วมันเป็นการแค่ control ได้ในสถานการณ์หน้างานแต่จริงๆถามว่า control ยันนิสัยได้เลยไหมแบบว่าต่อให้เธออยู่ลับหลังเราแล้วเธอจะเกรงใจเราก็ต้องยอมรับว่าน่าจะยัง ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า แล้ว คู่ของคุณรู้สึกไงกับคุณชาวราศีมีนมันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะ มันสลับกันได้ คือเขาพยายามใช้ความดีในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะ เขาน่าจะมีเรื่องของความผิดหวังบางอย่างจริงๆแหละ เขาพยายามใช้ความดีในการต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ พยายามปรับมุมมองบางคนคุยกับพวกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ บางพยายามปรับมุมมอง พยายามปรับความคิดหลายๆอย่าง แต่มันก็ทำไม่ได้ เขาพยายามเปิดใจนะ พยายามใจกว้างเหมือนแม่ชีเทเรซ่า หรือพยายามใจกว้างเป็นแม่น้ำไนล์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เอ่อ พยายามจริงๆอ่ะในการใช้ความดีในการซื้อความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี นี่ขอดูหน่อยในเดือนนี้เขาจะทำยังไงคุณคะ ถ้าคุณต้องการการพักผ่อน ถ้าคุณต้องการเวลาเขาทำให้ ไพ่มันขึ้น The Death นะคะ นกว่าถ้าคุณต้องการ space ต้องการพื้นที่เขาจะทำให้ ตัวเขาอาจจะส่องคุณอยู่ห่างๆ หรืออาจจะเลือกที่จะให้ space ให้พื้นที่กับคุณสาเหตุเพราะอะไรนะคะ เพราะตัวเขาก็น่าจะค่อนข้างที่จะทน ทนกับบางเรื่องมาในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วมันเลยอาจจะปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งแรกนะคะ มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะให้พื้นที่กับคุณ ทีนี้ชาวราศีมีนนะคะ คุณมีแนวโน้มที่อาจจะไม่ให้ความแฟร์ไม่ให้ความยุติธรรมเขานะว่าจริงๆ สิ่งที่คุณขออ่ะ คือเขาไม่ได้อยากที่จะให้หรอก แต่ เขาก็ต้องให้อ่ะ เพราะเขารักคุณนะคะ ทีนี้ประเด็นคือมันอาจจะมี คุณมีแนวโน้มเลยแหละ ที่จะได้ใช้เวลากับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนหลายๆอย่างกับความรู้สึกตัวเอง ได้โฟกัสในเรื่องของการงาน หรืออะไรที่คุณขอเวลาไว้ คุณจะได้มันแบบเต็มสูบอะ เพราะนกว่าเขาให้ นะคะ ทีนี้เอาคำให้ออกมาบอกว่าเขาค่อนข้าง เขาค่อนข้างผิดหวัง แต่เขา มองอะไรแบบเป็นเหตุเป็นผลในระดับหนึ่งนะคะ คือเขาก็เข้าใจว่ายังไงคุณ คุณก็เป็นคู่เขาอะ เขาเชื่อใจนะ ถึงแม้ว่าไม่อยากจะเชื่อใจก็เถอะนะคะ แต่ทีนี้เหมือนหลายๆอย่างที่คุณเจอมาหรือหลายๆอย่างที่มันผ่านกันมามันน่าจะค่อนข้างเยอะละ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าไม่ไว้ ถ้าไม่ไว้ใจกัน เขาจะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องไว้ใจคุณเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไป ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ special มาบอกว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่ special นะออกมาบอกว่าตัวเขาไม่สู้จริงๆค่ะ คือไม่ว่าคุณจะขออะไร เขาจะแบบ อ่ะยังไงก็ได้นะคะ หรือไม่ว่าคุณจะพูดยังไง เขาก็จะแบบอ่ะไปตามน้ำ หรือไม่ว่าคุณจะบอกว่าเออสรุปเราไม่เจอกันนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือขอเวลานะ ขอพื้นที่ หรือคุณจะขออะไรแบบ คุณเอ่ยอะไรอ่ะ นึกว่าเขาให้หมดอ่ะ แล้วเขาก็ดูไม่ประหลาดใจกับสิ่งที่คุณขอด้วย เอ่อลัคนาราศีดีกว่านะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ มิถุนนะคะ พิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูของคุณนะคะ ไม่ก็เขา อ่ะ ทีนี้ขอดูหน่อย Romance ค่ะ ไพ่ Romance นะคะ ออกมาบอกว่า passion ขึ้น religion factor นะคะ มันนกว่าคุณจะหาความรักที่ ที่พยายามคิดบวกกับความสัมพันธ์เนี่ยมากกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วอะจากใครอะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ย รักษาความสัมพันธ์นี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณสองคนน่ะ การฟังกันเยอะๆสำคัญมาก เขาฟังคุณไม่พอ คุณต้องฟังเขาด้วยนะคะ เพราะเขาใช้ความเข้มแข็งมากเลยนะ ในการเข้าใจหรือในการเชื่อใจหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามหาความชอบร่วมกัน คุณชอบอะไรร่วมกัน มีไลฟ์สไตล์อะไรที่เหมือนกันนะคะ ไปทำมันด้วยกันเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์คุณมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โอเค จบไปแล้วนะคะกับคลิป ราศีประจำเดือนธันวาคมแบบนี้นะคะ ขอบคุณชาวราศีมีนนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปราศีประจำเดือนหน้า วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ